ภายในบริเวณวัดก็จะมี จุดให้เยี่ยมชมนะครับ จะมีวิหารไม้ลายคำนะครับ หลวงพ่อพระศรีมิ่งเมือง พระธาตุมิ่งเมือง และก็บ่อน้ำจ้างมูบนะครับ ก็สวัสดีนะครับ วันที่ 27 พฤษภาคม พศ 2563 นะครับ วันนี้ผมได้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ วัดมิ่งเมืองนะครับ สำหรับวัดมิ่งเมืองนี่ก็ ตั้งอยู่ที่ถนนบรรพการ ตำบลเวียงนะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ นี่ครับ อันนี้คือซุ้มประตูทางเข้า ด้านข้างนะครับ วัดมิ่งเมืองนี้ก็จะ ตั้งอยู่ตรงข้ามกับนี่ฮะ แสนโฮเทลนะครับ ถ้าไปทางโน้นก็จะเป็น หอนาฬิกาเชียงรายแล้วก็เป็นไนท์บาซ่านะครับ เดี๋ยวเราไปชมภายในบริเวณวัดกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศนะครับ ภายในบริเวณวัดนะครับผม วัดมิ่งเมืองนี้เป็นวัดสไตล์ ไทยผสมพม่าโบราณนะครับ นี่ครับ ภายในบริเวณวัดก็จะมี จุดให้เยี่ยมชมนะครับ จะมีวิหารไม้ลายคำนะครับ หลวงพ่อพระศรีมิ่งเมือง พระธาตุมิ่งเมือง และก็บ่อน้ำจ้างมูบนะครับ ที่เราจะเข้าไปใน พระอุโบสถนะครับ นี่ก็คือเป็น พระวิหารไม้ลายคำนะครับ ข้างในนี้ก็จะมีภาพวาดของ บุรพกษัตริย์ของจังหวัดเชียงรายนะครับ อันนี้คือ ภาพวาดของพระนางอุสาปยาโคนะครับ ราชเทวี ตะละเมสี พระเทวี ของพญามังรายนะครับ อันนี้คือผู้บูรณะ วัดมิ่งเมือง นี่ครับ อันนี้คือภาพวาดของพระนางอ้วมิ่งเมือง พระนางอ้วนะครับมิ่งจอมเมืองนะครับ หรือเทพคำข่าย พระราชมารดาของพญามังรายนะครับ อันนี้คือ ผู้ก่อสร้างวัดมิ่งเมืองครับ นี่ก็ภาพวาดของ พญามังรายมหาราชนะครับ ผู้สถาปนาอาณาจักรล้านนานะครับผม อันนี้คือพระเจ้า ละวจักรราชนะครับปฐมกษัตริย์แห่งล้านนานะครับ MR.DRIVER ครับวันนี้พาเพื่อนๆมาอยู่ที่ วัดมิ่งเมืองนะครับ ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเชียงรายนะครับ มาตั้งแต่บรรพกาล สำหรับวัดมิ่งเมืองนี่ก็ บริเวณรอบๆวัดนี่ก็มีโรงแรมให้พักเยอะนะครับ ก็แนะนำนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่มาเที่ยวจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็น วัดหนึ่งที่ต้องเช็คอินเลยนะครับก็คือวัดมิ่งเมืองนะครับ มาศึกษาประวัติ นะครับ มา สักการะนะครับ เดินชมบริเวณรอบๆวัดครับผม บรรยากาศก็เงียบสงบเหมือนเดิมครับ เพราะว่า นักท่องเที่ยวก็ยังไม่ค่อยเที่ยวกันช่วงนี้นะครับ ปกติในวัด มิ่งเมืองนี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวเยอะนะครับ อันนี้ก็เป็นประตูทางเข้าด้านข้างนะครับ แล้วก็ จะขอจบคลิป เที่ยววัดมิ่งเมืองไว้แค่นี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกด Subscribe นะครับ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม